การจัดการขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ข้อมูลสถานการณ์ในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่า ประชากรทั้งหมด 6,972 คน จำนวน 2,996 ครัวเรือน มีการจัดการขยะในครัวเรือนจำนวน 2,144 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 71.56 จำแนกตามการจัดการขยะภายในครัวเรือน ได้แก่ การจัดให้มีภาชนะรองรับขยะจำนวน 1,772 ครัวเรือน ในพื้นที่มีปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นจำนวน 6.9 ตันต่อวัน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น
ปัญหาขยะเป็นปัญหาระดับชาติที่ทุกคนจะต้องร่วมกันในการบริหารจัดการ ขยะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งกระทรวงมหาดไทย ได้ขับเคลื่อน ในเรื่องของการบริหารขยะบริหารจัดการขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชน ได้มีการคัดแยกขยะและก็ กำจัดขยะ ในรูปของธนาคารขยะ ซึ่งมีการซักซ้อม การดำเนินการ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ธนาคารขยะต้นแบบที่เราดำเนินการนั้น มี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการได้ คือ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่า ซึ่งทางอำเภอได้ ลงพื้นที่เพื่อการ ขับเคลื่อนธนาคารขยะร่วมกับประชาชนเพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินการของธนาคารขยะ ให้ประชาชนได้มี ความรู้สึก ในเรื่องของเห็นคุณค่าของ ธนาคารขยะและก็ให้ความสำคัญในการเข้าร่วมเป็นสมาชิก ธนาคารขยะต่อไปครับ
ผลการ ดำเนินงานนะครับของการขับเคลื่อนธนาคารขยะ ชุมชนตำบลเขาย่านะครับ1องค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่านะครับร่วมกับฝ่ายปกครองตำบลเขาย่าสาธารณสุขอำเภอนะครับรพสตนะครับบ้านสำนักปลางบ้านหลูเล็ดโรงเรียนในเขตตำบลเขาย่าอสม ตำบลเขาย่านะครับแล้วก็ ชมรมผู้สูงอายุผู้ประกอบการในพื้นที่ และแกนนำนะครับกลุ่มต่างๆมียอดเงินสำหรับการจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนตำบลเขาย่าทั้งสิ้น 5,200 นะครับ26 บาทนะครับ2มีการลงพื้นที่รับซื้อขยะรีไซเคิลในพื้นที่เป็นประจำทุกเดือนนะครับหมุนเวียนไปเดือนละ หมู่บ้านเดือนละครั้ง โดยการรับซื้อขยะแต่ละครั้งจะมีจำนวน ขยะนะครับรีไซเคิลเฉลี่ย 60 กิโลกรัมนะครับต่อการรับซื้อในแต่ละเดือนนะครับ 3ปัจจุบันมีสมาชิกธนาคารขยะชุมชนตำบลเขาย่าทั้งสิ้น 147 ครัวเรือนนะครับ 4 มอบถังขยะสำหรับคัดแยกขยะอันตรายให้แก่หมู่บ้าน ทั้ง 10 หมู่บ้านนะครับ 5 มอบตะแกรงคัดแยก ประเภทรีไซเคิลให้แก่ชุมชนนะครับตามโครงการส่งเสริม การบริหารจัดการขยะชุมชนอย่างเป็นระบบในตำบลเขาย่า ที่ทิ้งขยะของหมู่บ้านครับ